นี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสค่ะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ ตัวนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักแบบนี้นะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ พี่ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ งานค่ะพี่จะเป็นคอปกนะ พี่ตรงนี้เป็นคอปกแล้วก็ซิปรูดได้จริงแบบนี้ แล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆ แขนค่ะพี่ใส่สบายนะ ตัวนี้และมีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ตีตรงนี้นะคะ พี่นี่นะ แล้วก็จะตีเกล็ดตรงนี้ให้นะ ลูกค้าตีเกล็ดข้างๆ ตรงนี้ให้นะคะ ผ้าสวยมากๆ ส่วนด้านหลังค่ะ พี่พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้ ผ้านะคะ พี่ผ้ายืดวูลเวฟเป็นผ้าเทพตัวเดิมเลยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะลูกค้าผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดค่ะ ส่วนด้านหน้านะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วนะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่ตัวนี้ให้พี่พิเศษ 185 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 185 พอ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่สีเนี้ยจะขอเรียกสีเขียวแล้วกันนะลูกค้าแม่คะดูตามลายตรงนี้นะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีเขียวนะ185 เท่านั้นค่ะ พี่จะเรียกสีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะลูกค้าลายนะ ตัวนี้นะคะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้ชุดเดรสผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่ใส่สบายๆและคุ้มมากๆใส่ยาวๆนะ 185 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่จะพิมพ์ว่าสีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะลูกค้าให้แค่ 185 เท่านั้นค่ะ รหัสนี้จะมีสีเดียวนะเอาไปแค่ 185 ผ้าดีมากๆและลายสวยมากๆนะตัวนี้ค่ะนี้นะคะ พี่เป็นชุดเดรสค่ะ เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะ ตัวนี้นะคะ พี่เนื้อผ้าเขาจะมีน้ำหนักแบบนี้นะ เนื้อผ้าทิ้งตัวค่ะ พี่ผ้าซักไม่ต้องรีดนะ ใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่ย้วยด้วย เนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะ พี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ งานค่ะพี่จะเป็นคอปกนะ พี่ตรงนี้เป็นคอปกแล้วก็ซิปรูดได้จริงแบบนี้ แล้วก็แต่งมุกตุ้งติ้งแบบนี้น่ารักมากๆ แขนค่ะพี่ใส่สบายนะ ตัวนี้และมีกระเป๋าล้วงนะคะ พี่ทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้จริงเลย แล้วก็ตีตรงนี้นะคะ พี่นี่นะ แล้วก็จะตีเกล็ดตรงนี้ให้นะ ลูกค้าตีเกล็ดข้างๆ ตรงนี้ให้นะคะ ผ้าสวยมากๆ ส่วนด้านหลังค่ะ พี่พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้ ผ้านะคะ พี่ผ้ายืดวูลเวฟเป็นผ้าเทพตัวเดิมเลยเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะลูกค้าผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดค่ะ ส่วนด้านหน้านะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วค่ะ ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วนะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดเดรสนะ เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่ ตัวนี้ให้พี่พิเศษ 185 เท่านั้นพี่เอาไปแค่ 185 พอ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจค่ะ เราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วย เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่รหัสนี้จะมีสีเดียวนะคะ พี่สีเนี้ยจะขอเรียกสีเขียวแล้วกันนะลูกค้าแม่คะดูตามลายตรงนี้นะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีเขียวนะ185 เท่านั้นค่ะ พี่จะเรียกสีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะลูกค้าลายนะ ตัวนี้นะคะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้ชุดเดรสผ้าดีมากๆเลยค่ะ พี่ใส่สบายๆและคุ้มมากๆใส่ยาวๆนะ 185 เท่านั้น ถ้ารับสีนี้พี่จะพิมพ์ว่าสีเขียวหรือสีส้มก็ได้นะลูกค้าให้แค่ 185 เท่านั้นค่ะ รหัสนี้จะมีสีเดียวนะเอาไปแค่ 185 ผ้าดีมากๆและลายสวยมากๆนะตัวนี้ค่ะ